ปรเมศเห็นไหมครับปรเมศปรเมศดีไทยเห็นสกรีนไหมครับ
เห็นครับผม
โอเคเนาะโอเคผมจะเรียกชื่ออย่างเงี้ยสุ่มไปเรื่อยใครปิดไมค์ไม่รู้เรื่องก็ขาดไป อันนี้ครับเป็นปฏิบัติการที่สิบนะครับ ก็เป็น direct shear test นะครับของ steel copper แต่อลูมิเนียมนะครับ แต่ว่า ทดสอบทดสอบเนี่ยเราไม่ได้มี steel นะ เราจะมี ทองเหลืองเอ้ยทองแดง copper นะครับ แล้วก็อลูมิเนียมแล้วก็ทองแดงนะครับ ก็คือ brass นะครับ สามตัวนะครับ มีสามตัวนี้นะครับ จะไม่มีเหล็กนะครับ ทีนี้ก็ แลบนี้เป็นแลบที่ง่ายนะครับ ไม่ได้ยากมากก็นักศึกษาน่าชอบนะครับ เพราะว่าไม่มีวาดกราฟนะครับ ก็ หาดูนะครับว่าแรงเฉือนสูงสุดที่แรงเฉือนนะครับ shearing stress นะครับ ของเหล็กแต่ละตัวเนี่ยทั้งสามตัวนะครับของของชิ้นส่วนเนี่ย รับแรงได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ศึกษาดูรูปแบบนะครับของ mode of failure นะครับ แล้วก็ นะครับ และที่นี้การทดสอบเนี่ยจะเป็นแบบ double shear นะครับแลบสิบเนี่ยเป็น double นะครับ ทีนี้เอกสารเองก็จะมีแค่คู่มือตัวนี้นะครับ ยู เอส ซี เอ็ม เอ่อ ยู ที เอ็ม นะครับ ยี่สิบกิโลนิวตันนะครับ แล้วก็ ตัวอย่างทดสอบเนี่ยนะครับ ก็ให้นักศึกษาเขียนนะครับ เนี่ยโครงสร้างนี้จะเป็นอลูมิเนียมนี่ยังไม่มีนะครับ จะเป็นทองแดง อลูมิเนียม แล้วก็ทองเหลืองนะครับ ทองเหลือง ทองเหลือง นะครับสามตัวนะครับ ถ้าใครเขียนเหล็กมาก็ลาก่อนนะครับหักคะแนนไป ถือว่าไม่ได้ตั้งใจฟังในห้องนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ก็จะมีเครื่องใช่ไหมครับ dial gauge ใช้หรือเปล่าเวอร์เนียใช้ไหมไมโครมิเตอร์ใช่ไหม ไปดูเอานะครับ ว่าที่พี่พาทำแลบวันนี้พี่จะใช้ตัวไหนบ้างนะครับโอเคเนาะแล้วก็เหมือนเดิมครับ ขั้นตอนการทดสอบนะครับ ก็ อย่าเขียนตามนี้นะครับ ให้ทำเหมือนที่พี่พาทำเหมือนเดิมนะครับ อย่าเขียนลอกมานะครับ ก็แลบนี้ไม่มีอะไรครับ ทีนี้ ข้อมูลดิบเนี่ยเราจะมีให้นะครับ แต่ว่า มันยังเป็นข้อมูลดิบที่ไม่สมบูรณ์เนาะก็จะเห็นว่าถ้าเราดูข้อมูลดิบเนี่ยเดี๋ยวดูข้อมูลดิบแป๊บนึงนะอยู่ไหนเนาะ อ่ะเห็นสกรีนไหมเดี๋ยวแชร์ใหม่ ปะดับปั๊บปะดับอ่ะนี่นะครับสกรีนตัวนี้เนาะอันนี้เป็นแลบเป็นแลบ direction เอ่อ direct shear นะครับ ของแลบสิบเนาะเข้ามาในในลิงก์ทำที่เขาให้ที่ให้ไว้นะใน เอ่ออะไรนะเนี่ยครับ เห็นไหมนี่นะครับ เข้ามาเนาะ ก็จะเห็นนี่ครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับ กลุ่ม พุธหรือพฤหัสนะครับ ก็คนอยู่พฤหัสเนาะก็เข้าไปดูนะครับ ก็จะมีแค่นี้ จะมีแค่พารามิเตอร์ตัวนี้นะครับ จะมีแค่นี้นะครับ ยังไม่ครบนะครับ ยังไม่ครบนะครับ ทีนี้มันจะครบตอนไหนมันจะครบวันนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับ ทีนี้ เห็นสกรีนอยู่ไหมเนี่ย อ่านะครับ ตัวนี้นะครับ diameter นะครับที่จะหาให้ฮะมิเตอร์ก็วัดได้จากเวอร์เนียนะครับ วัดตัวอย่างทดสอบนะครับสามชิ้นเนาะนะครับ วัด diameter นะครับ ทีนี้ cross section area เราก็หาได้ถูกไหมเราหาได้ถูกปะ เพราะว่าเรารู้เรารู้จากพายส่วนสี่ d กำลังสองนะครับ ทีนี้พี่จะให้แค่ diameter นะครับ กับ load of rupture เข้าไป ให้สองตัวนะครับสำหรับแลบสิบนะครับ ให้สองตัว แล้วเราก็ไปหา shearing stress เองนะครับ จากสูตรนี้ก็มีให้ครับ โอ้แบบนี้ง่ายมากนะครับ ตัวทดสอบมีสามตัวนะครับ มีสามตัวนะครับ ก็จัดการนะครับ ก็ vary ค่า x เหมือนเดิมนะครับ เหมือนแลบที่สิบสองเลยนะครับ ก็ เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกับนี่เลยนะครับ จะให้มาให้ไหนวะ เห็นเห็นสกรีนไหมเนี่ย เอ่อพีระดลเห็นสกรีนไหม พีระดล เรียบร้อยครับไปอีกหนึ่งคน แตกหนึ่งนะครับพีระดล พีระดล พีระดลอยู่ไหนวะ นี่ไง ถือว่าขาดนะครับ เพราะว่าเข้ามาแล้วออกไปเลย นะครับ เอ่อสุภชัย สุภชัย
ครับ
เห็นสกรีนไหมครับ
ได้ยินครับ
เห็นสกรีนไหมถามว่าเห็นสกรีนไหมไม่ถามว่าได้ยินไหม
เห็นสกรีนครับ
เออนะครับพี่จะให้ค่า diameter มานะครับ diameter นะครับ ก็แต่ละกลุ่มเนาะกลุ่ม A กับกลุ่ม B นะครับ ค่า x ก็เหมือนเดิมเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ ก็ vary ไปแล้วก็จะให้ load of rupture มานะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับ lab สิบนะครับ ก็แค่นี้นะครับไม่มีอะไร นะครับ lab สิบมีเท่านี้นะครับ มีสงสัยมีคำถามสงสัยไหมเนาะต่อไป lab สิบเอ็ดนะครับ ก็เป็นอ่า lab direct shear เหมือนกันนะครับ เป็นแต่ว่าเป็นของไม้เนาะเมื่อกี้มันเป็นของโครงสร้างนะก็จะมี ทองเหลืองทองแดงแล้วก็อลูมิเนียมนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นของไม้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ parallel to grain ก็คือขนานตามแนวแกนของเสี้ยนไม้นะครับ ทีนี้ก็มาดูกันนะครับว่าแลบนี้มันอ่า คืออะไรนะครับก็คือ หาอะไรบ้างนะครับวัตถุประสงค์ก็คือหาเหมือนเดิมครับเหมือนแลบที่สิบเลยนะครับ หากำลังสูงสุด แล้วก็ mode of failure นะครับ แล้วก็การทดสอบเป็นแบบซิงเกิลใช่ไหมครับ ทีนี้มาตรฐานมันก็จะมีเพิ่มขึ้นมาจากตัวเดิมเนาะก็จะมีสองตัวนะครับหนึ่งสี่สามกับมยผสองหกกับมยสสองเจ็ดครับมยผสองหกน่าจะเป็น direct shear นะครับสองเจ็ดน่าจะเป็นถอพนะครับให้หาถอพด้วยนะครับ อ่าถอพก็คือ specific gravity นะครับ ที่คุณเรียนกันมาใน hydrology เอ้ยไม่ใช่ hydraulic นะครับ อ่า ขนาดตัวอย่างทดสอบนะครับ ไม่ต้องเขียนมาว่าขนาดห้าสิบคูณห้าสิบคูณอันเนี้ยไม่ต้องเขียนนะครับ ผมจะมีรูปให้นะครับ ผมจะมีรูปให้นักศึกษาก็ ระบุขนาดมาก็วาดขนาดมานะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้เนาะถ้าคุณเคยดูแลบนะครับมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ฟึบ ฟึบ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  ฟึบประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีระยะออกให้นะครับ ประมาณนี้เนาะ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู เห็นสกรีนปะน่าจะเห็นอยู่นะ นี่นะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็จะมีข้อมูลให้นะครับ ตัวนี้เห็นไหมเอ่อพิชยาเห็นสกรีนไหมครับ พิชยา
เห็นค่ะ
เออ ดีมากครับ ดีมาก เดี๋ยวได้รู้เนี่ยสกรีนตัวนี้นะครับตัวนี้เราก็เนี่ยนะไม่ต้องมาเขียนระบุว่าขนาดนะครับ ตัวอย่างทดสอบก็ พี่จะให้ขนาดตัวนี้ไปแล้วก็วาดใส่นะครับ วาดใส่หรือระบุอย่างนี้ครับ ก็วาดใส่ตรงนี้นะครับ ใส่ขนาดระยะให้เรียบร้อยนะครับ ระบุให้ครบนะครับ อันนี้ยังไม่ครบเนาะ พี่ทิ้งระยะตัวนี้ไว้นะครับ เห็นระยะไหมตัวนี้นะครับ จะทิ้งระยะตัวนี้ไม่ได้บอกไว้นะครับ แล้วก็ระยะ ตัวนี้ก็ไม่ได้บอกไว้นะครับ ซึ่งเราหาได้อยู่แล้วเนาะนะครับ ก็ ใส่มาด้วยนะครับ ตอนในรายงานนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ก็อุปกรณ์ที่ใช้ก็เหมือนเดิมครับ ก็ดูว่าเราไม่ได้ใช้ตัวไหนก็ตัดออก เราใช้ตัวไหนก็เอานะครับ ตามนี้เลยนะครับ เหมือนกันก็ขั้นตอนการทดสอบก็เหมือนกันนะครับ ก็ทำเหมือนที่พี่บอกนะครับ ทีนี้ เรามาดูตารางกันนะครับ ว่ามันตารางที่มันหาอะไรบ้าง นะครับ ทีนี้ก็เขาจะให้วาดรูปเนาะทีนี้ ผลการทดสอบนะครับ ก็จะเป็นดังนี้นะครับ density พี่จะให้มวลมานะครับ พี่จะให้มวล น้ำหนักนะครับ density หาได้จากอะไรครับ นงนภัส นงนภัสผสมวงศ์
ก็
density หาได้จากอะไรครับถ้า density คือความถ่วงจำเพาะครับ
M ส่วน
หาได้จากอะไร
M ส่วน V ค่ะ
M คืออะไรครับ
มวล
หน่วยเป็น หน่วยเป็นอะไรครับ
กิโล
อ่ะกิโลอะไรครับ
กิโลกรัมค่ะ
เอ่อหารด้วยอะไรครับ
V ค่ะ
V คืออะไรครับ
ปริมาตร
ปริมาตรถูกไหมครับ หน่วยเป็นอะไรครับ
เมตรกำลังสามค่ะ
ลูกเมตรกำลังสามคืออะไรครับ เมตรกำลังสามคืออะไรครับ เมตรกำลังสามคืออะไรครับ M คือเมตรใช่ไหม M กำลังสองคืออะไร
ค่ะ
M กำลังสามคืออะไร
ลูกบาศก์เมตรหรือเปล่าคะ
เออ M กำลังสามคือลูกบาศก์เมตรใช่ไหมครับ โอเค เอ๊ะนะครับ ถึงไหนแล้วนะ density เนาะ ถ้าพี่ให้มวลมาหาได้ใช่ไหมครับ ราชบันราชวัฒน์ ลักษณะลักษณุกุลอะไรเนาะนั่นแหละ นั่นแหละนามสกุลสวยๆอะถ้าพี่ให้มวลมาหา
ได้ครับ
density ได้ไหม
ได้ครับ
แล้วปริมาตรหาจากไหน
ปริมาตร
อ่ะ รูปนี้ไปครับ ปริมาตรหาจากไหน เอาหกสิบหก เอาหกสิบจุดหก x คูณกับสี่สองจุดเก้า x แล้วคูณกับสี่สิบแล้วคูณกับสี่สิบสี่ไหม ได้เลยไหม
เอ่อไม่ครับ
ทำไมครับ
มันต้องไปลบส่วนไอ้นี่ป่ะครับ
ส่วนไหนครับ
ส่วนที่ขาดไป
ส่วนนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค ถือว่ามีพื้นฐานอยู่นะครับ ใช้ได้ โอเคเนาะ ประมาณนี้นะครับ ก็ปริมาตรก็ต้องเอาไปลบเหมือนที่เพื่อนบอกนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็จะแล้วก็พี่จะให้ตัวมวลมานะครับ แล้วก็ maximum load แล้วก็ขนาดของขนาดของตัวอย่างทดสอบนะครับ เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ โอเค แล้วทีนี้นะครับ มีคำถามสงสัยตรงไหนไหม สำหรับแลบในการทำนะครับ มีไหม ถ้ามีก็รีบถามนะครับ ถ้าไม่มีก็ ให้รีบแจ้ง มีไหมครับ ไม่มีเนาะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มไลฟ์พาทำกันเลยนะครับ โอเค ปิด อ่ะ นะครับ ก็แลบวันนี้นะครับ จะมีสองแลบนะครับ ก็คือแลบสิบกับสิบเอ็ดเนาะพูดไปแล้วนะครับ แลบสิบก็คือ direct shear นะครับ ของเหล็กโครงสร้างนะครับจะมีอลูมิเนียม ทองแดงแล้วก็ทองเหลืองนะครับ แต่ว่าจะไม่มีเหล็กไม่มี steel นะครับ เพราะว่าเราจะมีทั้งอย่างสองตัวนี้สองตัวนี้นะครับสองตัวนี้นะครับทีนี้ถามนักศึกษาว่า ตัวนี้คือ อะไร ทองเหลือง ตัวนี้ก็ต้องเป็น อันนี้ล่ะอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ ไม่มี steel นะครับ มีอลูมิเนียม มีสามตัวนะครับ ฉะนั้นเวลาเราเขียนตัวอย่างทดสอบก็เขียนสามตัวนี้นะครับห้ามเขียน steel มาโอเคไหมทีนี้ ครับ เราเริ่มที่แลบแลบสิบก่อนนะครับ ทีนี้ ขั้นตอนในการทำทดสอบเนี่ย ก็ไม่มีอะไรครับ ก็เราจะทำการเอาตัวอย่างทดสอบเนี่ยใส่เข้าไปในเครื่อง ยู ที เอ็ม ยี่สิบโดนิตันตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็ก่อนเนี่ย เราวัด diameter โดยใช้เวอร์เนียก่อน นะครับ ทีนี้ เราจะวัดยังไงก็วัดเหมือนเดิมครับ ไปแล้วเวอร์เนีย ครับเราจะวัดนะครับสองค่านะครับสองค่านะครับ วัดตัวหนึ่งครั้งตัวนี้ครับหนึ่งแล้วก็สองนะครับ แล้วก็มาเฉลี่ยกันเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้วัดได้อยู่ที่ประมาณ ห้าจุด
เดี๋ยวกล้องมันกลับทำไงวะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้
ก็
อ๋อ
ต้องเป็นแนวนอนพี่
โอเคมา
โอเคนะครับ เดี๋ยวไปหนึ่งพี่ โอเคนะครับก็วัดได้ประมาณ
คัตเตอร์
ห้าจุด เก้าสองนะครับ ประมาณนี้เนาะ พอเราวัด diameter เสร็จแล้ว เรารู้ diameter ใช่ไหมครับ เราสามารถหา cross section area ได้ใช่ไหมครับ จากพายส่วน สี่ d กำลังสองถูกไหมทีนี้ quiz ครับสำหรับ onsite นะครับ พูดรอบเดียวนะ พูดรอบเดียวนะ ถามว่าระหว่าง ตัวอย่างทดสอบสามชิ้นเนี่ยนะครับ อลูมิเนียม ทองแดง ทองเหลือง การรับแรงเนี่ยจะแตกต่างกันถูกไหมครับ แล้ว ไดเอ่อ density ของมันน่ะมีผลกับการรับแรงไหม แล้ว density ของมันแต่ละตัวมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อ่า density หายังไงครับ density หายังไง density หายังไง M ส่วน V M คือ มวล V คือ มวลหาจากไหน เอาไปชั่ง V ล่ะ เรารู้ A ถูกไหมครับ A คูณนี้เรารู้ A แล้วหาอะไรต่อทำยังไงจะได้ V คูณกับ ความยาวถูกไหมครับดังนั้นคุณต้องวัดความยาวด้วยนะครับ วัดความยาวด้วยนะครับโอเคไหมทีนี้ครับ เมื่อเราวัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการใส่ไปในเครื่องทดสอบ ทีนี้เดี๋ยวพี่จะทดสอบตัวนี้ให้ดูนะครับโอเค เข้ามาดูใกล้นะครับ
เอาเอาอันไหน
อลูมิเนียมมีมีไหมมีพอไหมตัวนั้น
ไม่พอเอาเอาอื่นมา
เอาอย่างอื่นใช่ไหม
เอาทองเหลืองทองแดง
โอเคได้เอาทองเหลืองได้เมื่อวานเมื่อวานทำอลูมิเนียมให้ดูนะครับ เดี๋ยววันนี้เป็น ทองเหลืองทองแดงวะทองแดงทองแดงแล้วกันนะทองแดงทองแดงนะครับทองแดงน่าจะเหนียวกว่าหน่อยหนึ่ง อ่าโอเคนะครับ นี่ก็เป็นหน้าตาของเครื่องนะครับ ก็ลักษณะจะเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยนะครับ หมุนพอเราหมุนตัวนี้ใช่ไหมครับหมุนตัวนี้ปุ๊บแท่นนี้ก็จะยกขึ้นถูกไหมพอแท่นนี้ยกขึ้น ด้านนี้ก็จะยกขึ้นตามฉะนั้นตัวเนี้ยมันจะ fix ไว้แต่ตัวนี้มันจะยกขึ้นทีนี้ ลักษณะอย่างเงี้ยมันจะเป็น double shear ได้ยังไงครับ ดูนะครับ ตัวนี้ เห็นไหมเหมือนเหมือนพี่จะเคยพูดไปในแลบหนึ่งแล้วเนาะครับ
ดูในอันนั้นนะ
เราก็ทำการใส่ตัวอย่างทดสอบเข้าไปอย่างนี้ครับใส่เข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมทีนี้ระนาบเฉือนเนี่ยมันจะมี สองระนาบถูกไหมฉะนั้นเวลาเราหารหา stress หายังไงครับ ก็เป็นเอาแรงหารด้วย A ใช่ไหมครับแล้วนี้ A มีกี่ตัว A มีสองก็ต้องหารสองถูกไหมครับโอเคเนาะนี่ก็คือลักษณะของการแบบ double shear นะครับทีนี้อ่ะเดี๋ยวเราใส่อย่างทดสอบไปครับ ก็ตอนนี้ก็ปรับให้ตรงนะครับ แล้วก็ล็อก ล็อกให้แน่นครับ ล็อกให้แน่น แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับทีนี้มันใส่ไม่เข้า นะครับเราก็ค่อยปรับโยกๆอ่ะเข้าแล้วเรียบร้อย ครับขยับนิดเดียวนะครับเข้าได้แล้วโอเคครับเรียบร้อย เข้าแล้วนะครับเรียบร้อยแล้ว แบบนี้ง่ายมากครับได dial gauge ไม่ต้องวัดนะครับ ไม่ต้องทำได้เลยนะครับ แบบนี้ให้แรงอย่างเดียวเหมือน buckling นะครับเหมือน buckling ครับดูครับนี่เข้ามาแล้วนะครับเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วโอเคครับอ่ะนี่นะครับ เราจะให้แรงนะครับทีนี้ เราก็ทำการปรับเข็มให้มันอยู่ตรงสีแดงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ให้ load ไปเรื่อยๆนะครับทีละช้าๆนะครับไม่ต้องรีบเรื่อยๆครับ ตอนนี้ตอนนี้มันยังไม่ตึงเนาะพอมันตึงมันจะเริ่มเข็มมันจะเริ่มขยับนะครับ ปรับเห็นไหมไปแล้วแล้วก็ค่อยให้ไปเรื่อยๆครับให้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ เราจะดูแค่ load นะครับ load of rupture คือแรงสุดๆนะครับก็คือเข็มสีแดงใช่ไหมครับเรื่อยๆนะครับ จะไม่ดังนะครับแบบนี้จะไม่ดัง ไม่ดังเท่าเหล็กนะครับ มันจะ เงียบๆครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ เริ่มนะครับ เริ่มตกแล้วเห็นไหมเริ่มตกแล้ว แล้วก็เอาให้มันขาดแล้วนะครับจะได้เห็น ภาพชัดนะครับ ปึ๊บ นะครับน่าจะขาดแล้วแหละ นะครับ อ่าโอเคนะครับ ผ่านแรงเท่าไหร่ครับ ประมาณเอาเอาไปได้เท่าไหร่ครับ สิบสิบเนาะสิบกิโลนิวตันนะครับ โอเคประมาณสิบนะแล้วก็ทำการเอาตัวอย่างทดสอบนะครับออกมานะครับ จดค่าแรงไว้ก่อนนะ แล้วก็เอาตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเขี่ยออกมา นี่ตัวนี้นะครับโอ้ร้อยนี่ครับเป็นอย่างนี้ ทีนี้ หยิบกระดาษให้หน่อย เพื่อเขาไปต่อ เราจะเห็นหน้าตัดที่ผิดหน้าตัดแรงเฉือนน่าจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมในในนั้นเห็นไหม เห็นปะมันจะมีมันจะมีผิวมันๆกับขรุขระเห็นปะเห็นไหมมันโฟกัสไหม ไม่เห็นเลยเหรอ เห็นไหมเห็นปะเห็นปะ มันจะมีขรุขระขรุขระหน่อยนึงกับมันๆใช่ปะเออ ใช่ไหมอ่านี่นะครับอ่ะลองดูลองดู
ใช่เนี่ย
จะเห็นแหละจะเห็นจับเลยจับเลยจับเลย
จับเลยจับเลยเป่ากันเป่ากันเป่ากัน
จับเลย แล้วก็เอาตัวอย่างออกนะครับ
ไม่ชัดเลยเลย
ถอยออกถ้าใช้ไอโฟนถอยออกแล้วก็ซูมออก เพราะว่ามันไม่มีโหมดไมโครเหมือนตัวโปร
ซื้ออะไรมา
ซูมเข้ามาแล้วก็กดล็อก A E A
นี่นะครับ ตัวนี้เนาะ นะครับ จะมีแบบเป็นมันเงาๆอยู่เห็นไหมกับที่มันเป็นขรุขระนะครับ ที่มันหยาบๆหน่อยนะครับ นี่คือลักษณะของ mode of failure นะครับ ก็ไปวาดรูปนะครับสเก็ตออกมานะครับก็นี่ประมาณนี้เหมือนกัน โอเคครับแบบนี้ก็มีเท่านี้ นะครับมีใครสงสัยไหม
ไปเลย
ไม่มีเนาะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ แบบสิบเอ็ดนะครับ โอเคไปไปเลยครับ ไปที่เครื่องตัวนี้นะครับ
ไปเลยครับ
เครื่องใหญ่ หนึ่งร้อยกิโลนิวตันนะครับ ครับ
เขาเรียกว่า
เออนี่สวยนี่สวย
เขาเรียกว่าปรากฏการณ์อะไรวะ
นี่สวย เอาหยิบไปเนี่ยเอาไปต้อง
การสวน โอเค
เอาเวอร์เนียก็ได้มั้งผมว่า อ่ะนะครับขอหนึ่งคนจดค่าให้หน่อยนะครับ จดค่าให้หน่อยผู้หญิงก็ได้นะครับเมื่อวานผู้ชายจดให้ผู้หญิงผู้หญิงก็ได้ครับวาดรูปประมาณนี้ นี่นะครับก่อนนี่คือแลบไม้ครับลักษณะของการทดสอบเป็นประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับเห็นไหมเห็นอยู่เนาะ
เห็นเห็น
โอเคนะครับประมาณนี้นะตอนนี้ทีนี้
นี่ไงพี่
เวลาจะใส่ตัวอย่างทดสอบครับ อันนี้คือเครื่องใช่ไหมเราก็เอาใส่เข้าไปตรงนี้แล้วก็กดลง
ฝากถ่ายให้หน่อยแป๊บเดียวพี่ไปคุยกับพี่
ทีนี้ การทำงานของเครื่องเครื่องตัวนี้
ถ่ายพี่โฟม
ได้ปั๊มไฮดรอลิกครับ
อ่า
ปั๊ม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 ไปเรื่อย ขาตัวนี้มันก็จะมาตรงนี้ตัวนี้จะเป็นตัวมอนิเตอร์อ่านเครื่องนะครับมอนิเตอร์อ่านเครื่องเอาเราเปิดก่อน จะมีแรงขึ้นตัวนี้ใช่ไหมหน่วยเป็นกิโลนิวตันนะครับ ตัวนี้นี่มันยังวิ่งอยู่มันยังไม่นิ่งนะครับโอเคทีนี้ แท่นตัวนี้ครับ เมื่อเราปั๊มปุ๊บปั๊มปั๊ม เอ่อแท่นตัวนี้ครับ มันจะยกขึ้น มันจะยกขึ้นไอ้ตัวนี้มันจะ fix ไว้ใช่ปะตัวนี้เป็นหัวนะนี่ตัวนี้เป็นจับไว้ ตัวนี้มันจะดันขึ้น มันก็จะเป็นลักษณะเหมือนกดใช่ไหมครับ ทีนี้ เราทดสอบเป็นหน้าต่างนี้ เวลาเราใส่ อันนี้จะเป็นเครื่องจับนะครับ อันนี้ทำเองนะครับ ไม่ได้ซื้อมาครับทำเองประดิษฐ์เองครับ ประดิษฐ์เอง เราจะเอาด้านที่มันสูงกว่าชาวบ้านเขาเนี่ย ใส่เข้าไปด้านนี้ ใส่เข้าไปด้านนี้ สังเกตนะว่าตัวจับเนี่ยมันจะมีสองด้านครับ คือด้านปิดกับด้านเปิด ด้านเปิดเนี่ยมันจะมีตัวค้ำเนี่ยตัวฝั่งเดียว ด้านปิดจะมีสองตัวเห็นปะตัวปิดอ่ะอันนี้มันเข้าไม่ได้นะเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ เข้าด้านนี้นะครับโอเคต่อด้านนี้นะครับ เข้าอย่างนี้นะ เข้าอย่างนี้นะ เข้าอย่างนี้นะครับ เข้าอย่างนี้ ทีนี้ เราก็เอาแท่งตัวเนี้ยใส่เข้าไป เข้าใจปะทีนี้มันก็จะกลายเป็นว่าเมื่อเรากดใช่ไหมครับ กดปุ๊บ ระนาบการเฉือนก็จะตรงตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ฟึบมันก็จะแตกก็เป็นแบบซิงเกิล ใช่ไหมครับโอเคทีนี้ ประมาณนี้นะครับ วิธีการของเครื่องครับ โอเคนะครับ ทีนี้ก่อนอื่นครับ เราจะทำการวัดตัวอย่างทดสอบก่อนนะครับโอเค เราก็จะวัดให้ครบเลยนะครับ อ่าเอาด้านนี้ก่อนนะ จะใช้เวอร์เนียก็ได้นะครับ หรือว่าใช้ผ้าเหล็กก็ได้ครับ แต่ถ้าเวอร์เนียก็จะละเอียดกว่านะครับ เอาด้านนี้ก่อนนะ ด้านนี้ก่อนนะ อยู่ที่ประมาณสี่สิบสามจุดห้าสองครับ อ่ะ แล้วก็ต่อด้านนี้นะ ด้านนี้ด้านนี้นะ ด้านนี้อีกทีหนึ่งนะครับ สี่สิบสี่จุด ห้าสี่นะครับ อ่ะ ต่อไป ด้านนี้ ด้านนี้ ความสูงฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้นะครับปึ๊บ อยู่ที่หกสิบจุดห้า หกนะครับ อ่า โอเค ต่อไป สมมติว่าผมวัดครบแล้วนะครับ ขี้เกียจต่อแล้วครับสมมติวัดครบแล้ว แล้วก็อย่าลืมนะครับวัดวัดตรงนี้ด้วย วัดตรงนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ที่มันเล็กๆนะครับ วัดตรงนี้ด้วยนะครับ วัดตรงนี้ด้วยนะ ตัวนี้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ วัดวัดวัดตัวนี้ครับ ใช้ใช้ไม้ทัดวัดก็ได้ครับ หรือใช้โมเดลวัดก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณสิบเอ็ดจุด ห้าแปด นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็วัดตรงนั้นนิดนึงครับ ตัวนี้ วัดให้ละเอียดครับ ให้เราสามารถเอาค่าไปใช้ได้ก็ประมาณ สิบห้าจุดหนึ่งสองครับ ประมาณนี้ เมื่อเราวัดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราเหลืออะไร เหลืออะไรครับ Density เรายังไม่ได้หาถูกไหมฉะนั้นเราต้องทำการเราได้ปริมาตรนะใช่ไหมครับ เหลือน้ำหนักนะครับ ก็ไปชั่งนะครับ นี่ครับ เครื่องตัวนี้นะครับ ก็ชั่งแต่ว่าตัวนี้จะไม่ค่อยละเอียดนะครับ ก็จะเป็นอ่านได้แค่จุดหนึ่งจุดศูนย์นะครับกรัมทีนี้ก่อนจะชั่งเนี่ยเราต้องเช็คก่อนว่าแผ่นรองเนี่ยมันมีอะไรเปื้อนอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีก็ปัดแล้วก็กดเช็คศูนย์เช็คอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าเป็นศูนย์แล้วนะครับ ก็ชั่งได้นะครับ ชั่งน้ำหนักอยู่ที่ เก้าสิบจุดแปด ครับ เก้าสิบจุดแปด ครับ โอเคเนาะแล้วก็เราได้น้ำหนักแล้วนะครับส่วนเป็นกรัมนะ เราได้น้ำหนักเรียบร้อยแล้วครบหมดแล้ว เราเหลือแค่โหลดใช่ไหมครับอ่ะแล้วก็อาศัยเหมือนเดิมนะครับ แบบนี้นะครับ โหลดอย่างนี้ อ่ะโอเค อ่ะ เอาโอเคนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ ทีนี้ก็อย่างที่บอกอ่ะพออันนี้มันดันขึ้นอันนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบกดใช่ไหมครับโอเคเนาะทีนี้ อ่ะตัวนี้มันยังห่างอยู่นะครับ เดี๋ยวเราปรับเข้ามาใกล้ๆก่อนแล้วกันเนาะ ตอนนี้ถ้าตัวนี้ให้เราปลดมันก็จะฟรีมันเป็นการ release load ครับ อันนี้ก็ปั๊มขึ้นไปก่อนครับ ให้ใกล้ๆที่สุดครับ โอเคนะครับ พอใกล้แล้วก็ ล็อกไว้นะครับ ล็อกเรียบร้อย ทีนี้ มาที่มอนิเตอร์ครับ ด้านหลังเนี่ยมันจะมีปุ่มหมุนๆอยู่ เราจะต้องหมุนให้ค่าตัวเนี้ยอยู่ใกล้ศูนย์มากที่สุด ทีนี้มันจะมีปุ่ม peak hold เนี่ย on กับ off นะครับ ถ้าเรากด on เนี่ย เครื่องตัวนี้ครับ จะอ่านค่า peak ก็คือค่าสูงสุดถูกไหมครับ ฉะนั้น เราก็กด off ไปก่อนแล้วก็ปรับ แล้วก็ปรับนะครับ นี้ครับ สมมติว่าได้นะครับ สมมติว่าได้ครับ ก็กด on นะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่ค่อยนิ่งเหมือนจะไม่เหมือนสมัยก่อน อ่ะ สมมติว่านี่เป็นค่าเริ่มต้นแล้วกันครับ หนึ่งจุดหก นะครับ ก็ พอเราได้ค่าแล้วค่อยไปลบออกกันเนาะ โอเคนะครับ เมื่อพร้อมแล้วก็กด on นะครับ แล้วก็ปั๊มโหลดลงไปนะครับ ค่อยๆนะครับ ค่อยๆ เวลาให้โหลดเนี่ยอย่าลืมกด peak on นะครับ ไม่งั้นมันจะไม่อ่านค่าอย่างสูงให้นะครับ ค่อยๆให้นะครับ ระวังนะครับ เสียงดังมาก ค่อยๆให้นะครับ มันเน่งวะ ก็ได้ค่าแรงอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดเก้า กิโลนิวตันนะครับ ก็เอาไปลบกับ หนึ่งจุดหก เนาะเมื่อกี้ใช่ไหมครับโอเคทีนี้ก็มาดู การเฉือนของมันครับเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่นะครับ อย่างนี้นะครับ เห็นไหมเนี่ยจะมีเสี้ยนอยู่ตรงนี้เนาะ เห็นไหมครับนี่นะทีนี้ เราหา stress เนี่ยหาได้จาก P เอ่อ load ส่วนด้วย area ใช่ไหมครับถูกไหมครับ P ส่วน A เนาะทีนี้ A คือตรงนี้นะครับ A คือตรงนี้ A ไม่ใช่ทั้งก้อนนะ A คือตรงนี้นะครับ ที่มันถูกเฉือนเนี่ย เนี่ย ตรงนี้คือ A นะครับ ตรงนี้คือ A ทีนี้เวลาเราวัดเนี่ย ด้าน A เนี่ยความกว้างนี่เรารู้แล้วใช่ไหมครับ เราเหลือความยาวตัวนี้ ฉะนั้นเราก็จะวัดเนี่ยครับ ความยาว ความยาวตาม ความยาวตามรอยนี่ครับ ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ฝั่งหนึ่งเราก็วัดนะครับ วัดออกมา อยู่ที่ สี่สิบแปดจุด สี่สอง นะครับ ด้านนี้นะ สี่สิบแปดจุดสี่สอง นะครับ อีกด้านหนึ่งครับ ด้านหนึ่งจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ จะเป็นอย่างนี้เนาะ นี่จะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นอย่างนี้ อยู่ทางด้านนี้เนาะ นี่นะครับ เป็นอยู่ตรงนี้ นี่ครับนี่เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็วัดความยาวนะครับ ฝั่งนี้เหมือนกัน ที่จริงใช้บรรทัดวัดก็ได้ครับ จะได้จะได้แบบว่าใกล้ๆนะครับ ก็ประมาณ สี่สิบแปด จุดแปดหก นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เอาบวกกันหารสองนะครับ แล้วได้ความยาวบวกความกว้างก็จะเป็น A นี่คือ A แล้วก็เอา P ส่วน A ก็ได้เป็น stress นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ แบบนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ทีนี้ มีคำถามสงสัยไหมครับสำหรับการทำแลบมีไหม นักศึกษามีไหมครับ ในออนไลน์ ไม่มีเนาะโอเคนะครับก็เท่านี้ครับทางงานในวันนี้นะครับ โอเคมีมีมีการเขียนตัวรายงานนะครับ ก็จะใช้แบบนี้นะครับ สเก็ตภาพเนาะนะสเก็ตภาพ อยู่ไหนวะ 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 เห็นสกรีนไหมนักศึกษา นี่นะครับ เวลา sketch mode of failure นะครับ ก็สเก็ตแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับ เหล็กทองแดงทองเหลืองอลูมิเนียมครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ สเก็ตแบบนี้นะครับ จะมีมันๆกับหยาบๆนะครับ ทีนี้ไม้ นี่ครับ สเก็ตแบบนี้เลยนะครับ ใช้วิชา drawing สมัยปตรีเอ่อมปลาย นะครับ สเก็ตแบบนี้เลยนะครับ จะมีกลุ่มที่สวยกว่านี้นะครับ แต่ว่า เอ่อกลุ่มนี้ก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไร basic แล้วกัน เดี๋ยวเอาของรุ่นพี่ดู ของรุ่นพี่ก็จะประมาณนี้ อยู่ไหนวะ New share อ่ะ นี่นะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะก็จะสวยกว่าหน่อยนึงครับเห็นไหมจะเป็นอย่างนี้นะครับโอเคเนาะ มีคำถามสงสัยตรงไหนไหมครับ นักศึกษา มีไหม ถ้าไม่มีเดี๋ยวจบไปเพียงเท่านี้นะครับ นักศึกษาถ้าใคร มีคำถามสงสัยตรงไหนไหม เอ่อขวัญฤดีมีคำถามไหมครับ ขวัญฤดี
ไม่มีค่ะ
โอเคครับ ถ้างั้นก็ตามนี้นะครับ ให้เวลาในการเขียน report เจ็ดวันนะครับ เหมือนเดิม โอเคครับ ถ้างั้นก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ